สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สี่น้อยค่ะ คลิปพี่ปกติ วี ไอ พี คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะคะ ให้มีเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะทุกคน โปรดใช้วิจารณญาณเยอะๆเลยนะคะ นอยของเรารอบที่ผ่านมานะทุกคน วันนี้หนูไม่ได้ไปมาทำคลิปอันนั้นให้นะ เพราะว่าไม่ว่างเลยนะคะ ก็เลยมาช้านะ มาช้าบ้างมาสายบ้าง เมื่อวานเฉพาะกิจนะ มาเฉพาะกิจมานี่เลยนะคะ นี่ มานี่เลยนะคะ มานี่เลยนะคะ อืม นี่เห็นไหมอ่า เฉพาะกิจนะ เฉพาะกิจมาสามตัว ห้าหนึ่งศูนย์ แล้วก็สี่หก แล้วก็หนึ่งศูนย์นะ แล้วก็พิเศษมาหนึ่งหนึ่งนะคะ มาหนึ่งหนึ่งค่ะ สำหรับพิเศษนะ อ่า แล้วก็อะไรอ่ะ แล้วก็ แล้วก็นี่ ปกติก็มาหนึ่งเหมือนกันนะคะ มาหนึ่งนะ มาหนึ่งสี่นะคะ มาวินก็ได้มา น่ะ มาอย่างนี้เลยนะคะ ดูได้เลยนะคะ แล้วก็ อ่า <laughs> วี ไอ พี ไม่ถึงนะทุกคนได้สามนอยนะ ประมาณนี้เลยนะคะ อ่า ดูได้เลยนะคะ ว่ามาแบบไหนนะ วันนี้ น่าจะไม่ทันเฉพาะกิจแล้วแหละ ไม่ทันแล้ว ดูเวลาก่อนเด้อ ขณะนี้ใช่ไม่ทันเฉพาะกิจนะคะ ไปพิเศษไปทันแค่อันนี้นะคะทุกคน วันนี้หนูไม่ว่าง แต่กลุ่มวางให้ตั้งแต่เที่ยงแล้ว อ่า ไปแล้วนะ วิ่งดูกันเลยนะคะ วันนี้ไปวินหกตัวเลยนะคะ ไม่สามารถทิ้งอะไรได้เลยฟันสองนะ ฟันสองนะคะ ฟันสอง ถ้าใครไปแค่สามกับสองก็สองหนึ่งสองห้าสองแปดสามสองสามหกสามเก้าสองหนึ่งสองห้าสองแปดสามสองสามหกสามเก้านะคะ เจาะในตัวของเขาเลยก็คือสองสามนั่นเองนะคะ มาอีกแล้วหนึ่งศูนย์
เพิ่นเพิ่นเว้าเพิ่นเว้านี่เพิ่นเว้า
นะคะ
แรกลอกแรกกระดาษ
ไม่รู้เป็นอะไรกับเลขสองเจ็ดสองหนึ่งแล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะทุกคนเอาจริง อ่ามีสองเก้าแล้วก็ต้องมีสองหกแต่ว่าเราไม่เจาะให้เราให้เท่านี้พอนะคะ เด่นวันนี้หนึ่งกับเก้านั่นเองนะคะ ทุกวันพุธก็คือหนึ่งกับเก้า หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด เก้าสองเก้าห้าเก้าแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเก้าสองเก้าห้าเก้าแปดนะคะ สี่สองก็สำคัญวินเอาเดอร์ทุกคน นะคะหนูจับให้ นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับนอยนะสี่นอยกิจพี่ปก วี ไอ พี นะคะ ถ้าใครอยู่ในกลุ่มก็จะทันได้ อ่า เน้นๆก็คือปากกาสีแดงๆนี่เลยนะคะ เน้นๆนะ นะคะ ฟันหนึ่งรองสองนะ เอ้ย ฟันสองรองสามทุกคนพูดผิด อ่า เน้นอะไร เน้นอันนี้ อืม นั่นเลยคะ นะคะ ประมาณนี้ อ่า นะคะหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด เก้าสองเก้าห้าเก้าแปดค่ะหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเก้าสองเก้าห้าเก้าแปดนะคะ ประมาณนี้ ถ้าเล่นอันนี้ก็สองหนึ่งสองห้าสองแปดสามสองสามหกสามเก้าสองหนึ่งสองห้าสองแปดสามสองสามหกสามเก้านะคะ ชอบวินไปวินวันนี้วินหกตัวไม่สามารถทิ้งอะไรได้เลยนะคะ ทุกคนปกติจะไม่วินหกตัววินห้าตัววินสี่ตัว แต่วันนี้คือต้องวินหกตัวเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบวินนะ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับสี่น้อยกิจพี่ปกติ วี ไอ พี ขอให้โชคดีนะคะ ผิดถูกอย่าว่ากันเด้อ